ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พระรวยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน สวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับพาเจนุชไปตลาดมาพี่น้องเมื่อกี้นี่ พาเจนุชไปตลาดกลับมาถึงมาหอดมาถึงครับพี่น้อง FC ดีใจนำเพิ่นนำตัวเลขแนวทางของเพิ่น แตกพี่น้องไปไทยท่องมาเมื่อกี้ ดีใจนำเพิ่นอยู่ครับพี่น้องทีมงานพาเขาไปตลาดเลยพี่น้องหลังจากหวยออกแล้ว ตัวเลขแนวทางของเจนุชครับบ่ได้กลับพ่อแม่พี่น้องหาสองโป๊ะรถ ให้ตัวบสองสองหาพ่อ ดีใจน้ำเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นไปไทยท่องมาเมื่อกี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านได้ยินข่าวว่าเจนุชเพิ่นสิต่องวดให้แฟนคลับแฟนช่องเลย ตัวเลขแนวทางสิต่องวดออกมารูปแบบใดให้พี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง เขาไปฟังเจนุชเพิ่นบอกเพิ่นจาครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลังจากมีโชคมีชัยงวดที่ผ่านมา ตามต่อครับพี่น้องไปฟังเจนุชเพิ่นบอกเพิ่นจาครับพี่น้องเชิญครับก่อนจะชมคลิปนี้ฝากน้ำในพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตดีๆจากทางทีมงานครับไปเอาไปฟังเจนุชเพิ่นบอกเพิ่นจาครับ นุชโอ้ยดีใจน้ำเจนุชครับพี่น้อง
โอ้ย มัดอยู่หันว่ามื้อนี้
สวัสดีค่ะเป็นจังไดยิ้มหวานแต่เนา
ครับ
โอ้ยยิ้มหวานเนาะได้ทองแล้วแหมขึ้นมาแล้วแหมถือเลขแหมเอาขึ้นมาเนาะ
ะ ว้า
มันไปใส่เจ๊
ไปเที่ยว
<laughs> จะไปไหนรอดเนี่ยวะ
ไปเที่ยว
เออมันไปเที่ยวหลายเดือนพุ่นน่ะ
บ่ถือหลายสองงวดเนาะมันไปเที่ยว
เออมันไปเที่ยวหลายหลายรอบหลายเดือนแล้ว
แสดงว่าถูกหลายแล้วไปไทยมา
ถือ
โอ
เนี่ย
หลาย้
หลายหมื่นอยู่
โอ้ ยจะโอ้พี่น้อง
หลายหมื่นอยู่นะครับ FC ครับผม
คือว่าถือเป็นแสนพุ่น
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
เออ
มันหายไปโดนจี
โอ้หายไปโดนไปเที่ยวโดนอยู่
ต้องเป็นของเจนุชจังหวัดล่ะเจ
แมน
ขอทาง
เป็นของ เป็นของเฮาอีหลีงวดนี้
ขอทางเลยเจ
ได้เอาทองไปจำใส่เลขบ่
เข้าทางเลย ว้ายหมดอยู่หั่นแล้วเนาะ
เออ
หาสอง
ไหนไหนเอามาโชว์หน่อยครับเจนุชแม่ตัวเลขเจนะครับ
มากหลาย นี่ นี่เด้
หาสองบ่ได้กลับ
FC เห็นหน่อย
52 เป็นเหตุได้ไถ่ทอง
โอ้
แม่น
หานี่พี่แล้วนะครับ
ถูกจนได้ไถ่ทองนะครับผม
แม่น
ไว้
ถือจนได้ไถ่ทองคืนบ่หันนี่
หาสองเป็นเหตุเป็นน้องบ่ได้กลับพ่อเม็ด
อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
อืม
เอ้นุชก็ว่าอยู่ลงมา52เนาะ
เออ แล้วมักหลายหาสอง
เออ
ไปไทยไปในเมืองอะครับเพิ่งมา
ที่มาของ
ไปในเมืองมา
พากันไปรถตัดเมื่อกี้เนี่ย
ไปรถตัด
อืมโอ
จานแดพาไปติ
้
แม่นพากันเข้าไป
เออ
โอ้ฉันแหละพาไปเลย
เดี๋ยวเลยว่าไปเลย
พาลวงเข้าไปเอาเงินแล้วก็พากันลวงเข้าไปรถตัด
เออไปร้านทองเลย
โอ้ไปไถ่ทอง
แม่น
โอ้รวดเร็วทันใจเนาะ
ว้าย มันฮ้อนเนาะ
<laughs> อยากได้
อยากไข่เนาะฮ้อนเนาะเงินไป
อื ม
ไปก่อนไปก่อนไปรถตัดรถตัดรถตัดเราอ่ะ
เออมาแล้ว
ถึงหาโต้เอิ้นเลยว่าติ
โตเออได้แล้ว
โอ้กรีดกรีดลั่นบ้านเลยวะเจ๊
โอ้กีสนั่นเลย
อืม
ดีใจหลาย
ฝันจังใดก็กาที่มาของ52นี่เป็นจังไดย้ำอีกแหน่
วันแรกๆไปร้านค้า ไปร้านค้ามันบ่ไปซื้อของ
อืม อืม
ไปซื้อของเรามีเงิน20 บาท
อืม
เงิน40 บาทวันนี้เขาก็เลยว่า เอา5 บาทเงินทอนเจ้าว่าซั่น
อืม
พอดีกำลังสิหันหลังอะนะสิย่างกลับบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าซั่น
อืม
เจ้าลืมเอา2 บาทนี่เงินนึงข้อยเลยว่าเอาจังใดเด้อว่าเงินเจ้านี่เงินเจ้าเนี่ยข้อยให้เจ้าเจ้าสิบ่เอาแต่2 บาทนี่ข้อยให้เจ้าแหมว่าซั่น
อืม
อืม
ก็เลยจับเอานำเพิ่น
อืม
ก็เลยว่า ตอนนั้นมาตีเอาเอ้าสิบ่2552บ่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
นี่ไม่ใช่รอด
แม่นก็เลยมาเลยก็เลยฝันก็เลยโอ้มันแม่นอีหลีตัวนี่ว่ะ
อืม มันแม่นเลยเจนุชงวดนี้
ฝันแม่น
เอ้า
แล้วเจนุชต้องเลี้ยงย่าสิ่งเหียนไหมครับผม
ต้องเลี้ยงเพิ่นคือกันเดะ
โอ้ที่เพิ่นมาบอกเนาะ
เจ้ เจนุชเราคุ้มซื้อ52 ว่าซั่นเนาะมื้อ
อืม
คุ้มซื้อโอ้กู้ซุ่ม
นั้นเนาะ ซื้อบ่ได้คือซื้อยาก
บอกเออ ดังคักว่ะเลขอันนี้ จักกันมาจั่งใด
อืม
ใครเลี้ยงเจนุชนั่นได้ซื้อไว้จะจองไว้ผมบอก
โอ
อืม้
ต่อเลยเด้อมักแหมมักแรงนะตัวนี้
อืม
มัก
อืม
แล้วฝันแล้วฟ้าวไปซื้อโลดนะ
โอ้ข้อเรื่องหยาบๆเลยพี่น้องราศีจับกลับขึ้นมาแล้ว
โอ้ ราศี
ถู
ราศีเจกลับมาอีกแล้ว
จับมา
ถูกจนได้ไถ่ทองค่ะพี่น้องงวดนี้ก็หลักแสนบ่
อ่า
พู้นแหล้วเนาะมันค่อยไถ่ทองได้
เออ แม่น
สองงวดว่าไงงวดสัก
<laughs>
เจ้าไปจำใส่ค่าเลขติเจ้
เออแม่นแม่นอยู่
โอ
มักหลาย
้ย เจ้าหลุดรู้หลาย
ฮะ
มันเข้ากระแสเลือดหลายมันก็เลย
อืม
<laughs> เอาอันนี้แหละของแท้
งวดนี้เป็นของเราเลย
จ่ายจ่ายจ่ายอย่างเดียว
เออ
เขาเอิ้นเงินหมุนเจ้
เงินหมุนแม่นอยู่
เงินหมุน
เงินหมุน
มู่ได้พี่น้องว่าเราไปรถตัด
โอ้บ่โอ้ยคนรู้
อืม
จะแหลมว่าเป็นรถตัดไงเราวะ
โอ้
<laughs>
อาจารย์แหล่เป็นคนพาไป
แม่น
แม่น
โอ้ยเนาะ
ดีใจน้ำเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง
เนาะดีใจด้วยครับผม
บ่เป็นหน่อยๆเนาะเส้นนึงเนาะ
อืมชั่วสิได้ขึ้นมาเนาะเจ้นุชเจ้าก็เน้น52คักอยู่งวดนี้
โอ้ โอ้เน้นคักอีหลี52
มักหลายแม่นบ่
มัก มักหลาย
แต่ว่าหันบ่มักนำปานใดบ่หั้นนี่ไปมัก15นำเพิ่นเด้ว่างั้น
โอ้ บอกเบิกทรัพย์52 25 52 25บอกเพิ่นอยู่
เลาคุมอยู่เด้
เออ
เออซื้อเด้อตัวนี้ตัวนี้บอกเพิ่นอยู่เพิ่นบ่
อืม
บุญบ่ทันมี
แม่น
บุญไผบุญมันเด้พี่น้อง
แม่นบุญไผบุญมัน
แม่น บัดนี้คือว่าเจ้นุชมีต่องวดคักเหรอ
มี
บ่รอเลยบ่บ่รอฝัน
บ่รอ มันก็สิมีตัวเก่าอยู่เดะ
มั่นใจคือเก่าว่ามันสิมา
คือเก่ามันมาอยู่เดะตัวนี้สิมาอยู่
อืม
อืม
ชื่อเจนุชสิตามบ่ค่ะ
ตาม
ต้องตามไปนี่เจ้
ตามตัวนี้อยู่เดะตามตัวนี้อยู่ตัวที่มัก
ให้ไว้ก่อนแม่นบ่
อืม
นี่ตามอยู่เดะ นี่ตามตัวนี้อยู่เดะ
โอ้ผู้หลีกงามอยู่เด้อพี่น้อง
165
นี่ตามตัวนี้อยู่
165 195ต่องวดเลยบ่ค่ะเจ้
ต้องหมดเลย
บ่รอไป
บ่รอ
เด็กงามอยู่เด้อพี่น้องชุดนี้
มักอยู่มักตัวนี้ก็ตามไว้เลย
ปล่อยก่อนใคร
ปล่อยเลย
บ่ต้องไปถามผู้ใด
อืม
บ่ถามผู้ใด
บ่ต้องท้าฝัน
บ่ต้องท่าฝันเลย
ของแท้ ของแท้บ่ต้องถามไผแม่นบ่เจ้
แม่น
คือมีความรู้สึกว่ามันสิมาอีกบ่เจ๊
รู้สึกมาอยู่เดะ
สินำแม่นบ่ตัวนี้
แม่นคือจั่งเลขเข้าหั้นล่ะก็รู้สึกว่ามันดีใจออกมาแล้วเดะว่า เข้าแล้วเด้อว่ะเพิ่นคือ
อืม
มันเป็นห่วงๆในใจ
จั่งเพิ่นบอกแล้วว่า เออเป็นฮู้ๆในใจร้องเพลงเบิดมื้อมื้อนี้ก็เลยรู้โอ้
เอ้ย
อาจา
โอ
จำ
้
รย์
ได้บ่ย่าส่งกลิ่นหอมห่วยๆมาสองรอบสามรอบ
แม่นนั่นล่ะ
ว่าแล้วสิให้โชคกันนะ
เอาลงมาเจียเอาลงมาครับเป็นไง
เออเพิ่นมาเพิ่นมา
อืม
เพิ่นมาดูต่อดูก็เลยรู้เลยว่าเพิ่นมา
เป็นกลิ่นมาเลยบ่ค่ะย่า
อืม
กินมา
ทีนี้เราก็ต้องทำพิธีอะไรนะครับ ไออยากกินอะไรนะครับ
ไหว้ไหว้
ไปกินน้ำหวานแล้วกินขนมเด้อบัดนี้
โอ
ขนมขนมข้นมลืมบอกขนมให้เพิ่นเนาะ
เขาเอิ้น ไหว้
เออ
บ่มีขนม
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำพิธีไหว้เนาะ
อีกสองสมุนเขาจะเลี้ยงเพิ่น
ครับค่อยเลี้ยง
จ้า หาจังหวะหาเวลากัน
เดี๋ยวเพิ่นมาบ่อยก่อน
เพิ่น
ย้ำอีกก่อน จังมื้อนี้เจนุชมั่นใจหลายเลยตัวเก่าจิ
บ่มั่นใจ แต่ว่าเพิ่นบอกคักเลยเลาคือสิบ่ถูกคาด
แต่ว่า
ตัวนี้ดอก
เออโอ้
เนาะ
เจ้นุชก็เกือบเข้าสามตัวอยู่เด้เพิ่นให้มา165เนาะ คันแม่น265เจ้าได้โตด
ยังว่า
ยังว่าเจ้าคือบ่ว่าสองเจ้265
จะรู้ว่าชอบหา
เออเราให้165ได้งวดที่แล้วเนาะ
<laughs> เออ คือตามตัวเก่าใช่ไหมครับงวดเนี่ย
ตามตัวเก่าอยู่
ตามอีกแม่นบ่
โอ
ตาม
้
อันเลยกลับหัวพร้อมแม่นบ่เป็น
เอาจับ
กลับหัวเลยบัดนี้
195
เอาให้จับมันจับอีกมันเนี่ยสักรอบนะพี่น้อง
อา เอานี่เอานี่ตามตัวนี้ก่อน
ให้พี่น้องเห็นนำกัน นี่ครับพี่น้อง ต้องรอบเลยเรียกว่าถ่าไผ
ต่องวดไว้เลย
บ่ต้องรอไป
บ่ต้องรอผู้ใด
นี่แหละเขาเรียกว่าถามันถือแล้วมันมีความมั่นใจอีหลีใจหนด
แม่น
อืม
ถ้าถือแล้วมันถือมีความมั่นใจ ไปต่อได้เลยกันวะ
แม่น ไปต่อได้เลย
โอ
ดี
้
โอ
ใจหุ่มๆเลยติ้มื้อนี้
โอ้ดีใจหลาย
จนไปเอาทองกลับมาเนาะ
ได้ทองคืนดีใจหลาย
โอ
จนได้ทอง
นอนหลับ
๊ย
เนาะโอ้โห
มันม่วนเดะล่ะ
นอนหลับแม่นบ่มื้อนี้
นอนหลับฝันดีเด้อมื้อนี้
เอ
เอาเงินยิบเป้ยยิ้บเป้ยอยู่เลยนะ
ย
เออนอนยิ้มอยู่หมดคืนเลย
<laughs> เป็นของเพิ่นละพี่น้อง
บ่งั้นน่าเสียเลยเนาะน่าเศร้า
หน้าบ่เสียตอนนั้นหน้าเสียหลาย
น่าเศร้าซอยเลย
โอ
จน้ จากสร้อยทองเป็นสร้อยพระ
จอกสอยทองมันสอยผ้าหมดเนาะ
อือพ้อแต่ผีหลาย
ว่าแล้วผีหลาย
เออ
อืม
โอ้ยดอก
วันนี้เลยไปเอามาแล้ว
ได้ไถ่ทอง
เออ เห็นบ่พ่อได้รู้ก็รู้สึกว่าย่ามานี่ มาอีกแล้ว
อืม
โชคมาเลย
โอ้
เออ
ถ้าเข้านี่เข้าติดกันไหมเจ๊
โอ้ติดกันอยู่เด้อถ้ามาถ้าเพิ่นมา
อื ม
เอาเรียงๆเลยจี
เร่งๆ
ครับ
165 195นะคะ ตองวดจากเจนุชสอบก็ตามบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเจนุชกระทือจังจังหาสวงดีใจน้ำเด้อเจนุชดีใจน้ำหลายๆเด้อค่ะ
โอ
ถูกเป็นแสนนะ
้
งวดหน้าให้ถืออีกเด้อให้ได้ใส่ซ
โอ้
สาธุ
ื้อทองพุ่นเด้องวดหน้า
ปังๆนะแม่
วันหน้าใช้
<laughs>
วันหน้าใช้แขนเจ๊ใช้แขนวันหน้า
โอ้มันว่าใส่แขนมันน่ะใส่แขน
เรามีความดีใจ
แสดงว่าความมั่นใจกลับมาแล้ว
ความมั่นใจกันมาแล้วพี่น้องลงส่งมีราศีราสันครับ
เออ
จังไดก็ขอบคุณเจนุชค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
มื้อนี้
หลายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเจนุชครับผม
ที่ทุกท่านเป็นแนวทางจากเจนุชครับพี่น้อง FC ทุกท่านต่องวดไว้เลย ความมั่นใจกลับมาแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลังจากที่พาไปรถตัดกลับมา ก็แสดงความดีอกดีใจนำนะครับท่านช่องจากตัวเลขแนวทางของเจนุชไปนำเนาะ วันนี้ต้องงวดไปให้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านกลับไปใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง เจนุชเป็นแนวทางให้มีโชคมีหมานครับพี่น้องงวดวันที่ 16จะมาถึงนี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านวันที่ 16 มีนา 2566 ฝากน้ำเนื้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับอย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในความเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากที่เด็ดจากทางทีมงานครับ สุขๆมันๆลำๆด้วยกันสุขสุขคนสวัสดีครับ